ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับผม วันนี้ก็เดินทางมาตามแนวทางแม่พันธุ์เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมหลังจากชุดต่องวดแม่ฝันดีไหมแม่ หลังจากปล่อยชุดต่องวดมาแล้วเนาะแม่เนาะมีความฝันอะไรเพิ่มเติมไหม
ฝัน
หลังจากไปจุดธูป
ว่าฝัน
เออ
จ้ะฝันอยู่
ครับครับหลังจากไปจุดธูปขอปู่ ขอปู่ตอนนั้นเนาะได้เจ็ดแปดสามใช่ไหมแม่
ธูปเลขธูป
เลขธูปเจ็ดแปดสามนะครับแล้วเลข แล้วเลขความฝันอ่ะแม่คุณแม่ฝันยังไงนะฝันแต่ต่องวดแม่
ฝันแต่ต่องวดว่าได้กินข้าวตรงตรงทางสามแยก ไปเที่ยวตลาดบุรีรัมย์มาเหนื่อยขอข้าวเขากิน
ครับ อ๋อ ครับผม
ก็เลยตีออกมาได้ ศูนย์สองศูนย์
ศูนย์สองศูนย์
ไอ้ตัวหนึ่งก็ เก้าหก แปดหก
ครับครับแม่
แล้วก็ห้าสาม
อืมครับ
เลขธูป ได้เจ็ดแปดสาม
ครับครับแม่ อืม
ค่ะ
ส่วนตัวนี่ที่คุณแม่ฝันเพิ่มเติมของโค้งสุดท้ายนะคุณแม่ฝันในลักษณะไหนแม่
ฝันแต่ว่าตำรวจจับ
อ๋อฝันว่าตำรวจจับ
ตำรวจจับใส่กุญแจมือพร้อมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน
ครับ
ก็เลยอาละวาดกันบอกว่านั่งอยู่เฉยๆแล้วมาจับทำไมมันเรื่องอะไร
เออ
แล้วก็เมื่อคืนก็ฝันว่าตำรวจจับลูกน้อยอีก
อ๋อตำรวจจับ
จับทั้งสองคนจ้า
อาจารย์น้อยอีก
แม่ว่าเลขอยู่แล้วแหละ
อืม เออไม่เลขแม่ก็เลขอาจารย์น้อยเลยเนาะแม่เนาะ
จ้า
งวดนี้นะครับแล้วอันตัวนี้นี่ศูนย์สองศูนย์หรือว่าตัวคุณแม่ปล่อยมาเนี่ยได้ไปหยิบจับหรือไปซื้อไว้หรือยังแม่
อืม ยัง
อืมแล้วรอวันเลขออกเดี๋ยวจะเดี๋ยวเขาหนีอีกแล้วแม่
หนีอีกเนาะ
อืมไปถึงเดี๋ยวเจ้าเขาไม่อยู่นะแม่
ลูกชายเข้ามาแล้วล่ะ
อืม
ลูกชายคนโตมา
ครับครับผม
ค่ะ
ไหว้วานให้เขาไปหยิบให้
เออครับ
ทีนี้ ดูเหมือนวันที่ลูกชายคนโตก็จะมาถึงน่ะ
ครับ
พ่อเหมือนได้ยินเสียงคนกระซิบในหูว่า ทำไมไม่เอาเออ ห้าเก้าสามอีกหางหนึ่งล่ะห้าเก้าสาม
ใคร อันนี้ใครได้ยินแม่
แม่
แม่ได้ยิน
อืมนอน
อ๋อ
นอนใกล้สว่างแล้วค่ะ
ครับครับแม่
อุ้ยมัน ไอเราก็เถียงเขาว่า มันหลายตัวแล้วกลัวกลัว
อืม
เอฟ ซี เขาจะ ว่าเยอะเนาะหลายตัวเนาะ
อืม ครับผม
หางเดียวห้าเก้าสาม
โอ้หางเดียวห้าเก้าสามไว้งั้นใช่ไหมแม่
ว่างี้ จ้ะ มันก็ตัวเดียวกันกับห้าสามแต่เพิ่มขึ้นมาเป็นเลขเก้าตัวนึง
อ๋อครับผม
กลับ กลับหัวด้วยเด้อเป็นหก
เออๆครับผมเป็นห้าหกสามเนาะแม่เนาะ
จ้ะห้าหกสามห้าเก้าสาม
เออ ครับ อันนี้คุณแม่ได้ยินเองใช่ไหมแม่ห้าเก้าสาม
จ้ะได้ยินแว่วๆแม่ก็เลยว่า
อ๋อ
เอฟ ซี คงจะตัดซื้อเป็นอยู่หรอกเนาะสามตัวสองตัว
เออ ห้าเก้าสาม
แล้วก็ฝันตำรวจจับนี่ก็สองคืนติดนะ
อ๋อ ฝัน สอง คืนติดนี่ฝันก่อนที่จะได้ยินเสียงกระซิบใช่ไหมแม่
จ้ะ
อืม ก็คือว่าหลังจากที่จุดธูปขอมาประมาณกี่วันถึงฝันว่าตำรวจจับแม่
เรียกว่า ฝันเมื่อ คืนก่อนก็เมื่อคืนก็ฝันว่าตำรวจจับ
อืม
จับทั้งแม่จับทั้งอาจารย์น้อย
อ๋อ ครับผม
นั่งเถียงกันกับตำรวจ
อืม เออ
ว่าเรานั่งเล่นกันเฉยๆมาจับทำไมแล้วจับแม่อาจารย์น้อยไม่ได้จับใส่กุญแจหรอก
ครับ
แต่แม่เนี่ยก็ใส่กุญแจมือสองข้าง
อ๋อ ใส่กุญแจมือแม่ สอง ข้างเลย
เนี่ยก็เลยว่าเออเลขที่ปล่อยไปคงจะอยู่แล้วแหละ
อืม ปกติถ้าฝันในลักษณะนี้เขาว่าเลขมันจะเข้าใช่ไหมแม่
ใช่
อืมครับ
บางทีบางคนนะ แต่แม่มั่นใจว่าเข้า
อืม มั่นใจว่าเข้าไม่บนก็ล่าง ไม่ สองก็
จ้ะ
สาม เนี่ยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
เออ เผลอ ๆ นี่มา สาม ตัวตรง ๆ เลยเนาะแม่เนาะงวดนี้ แล้วหลังจากนั้นกี่วันแม่ถึงฝันว่ามีคนมากระซิบบอก
เมื่อคืน
ฝันเมื่อคืน
ทำไมไม่เอาห้าเก้าสามอีกหางหนึ่งแม่ก็เลยว่าเอ๊ะ
อืม
มันเยอะแล้วนะ
อืม
กลัว เอฟ ซี ว่าเลขเยอะจะงงกัน
อื ม ครับ
อีกตัวเดียวก็ว่างี้
อ๋อ เพิ่นพูดอย่างงี้เลยใช่ไหมแม่
อีก
ทำไมไม่เอา ห้าเก้าสาม อีกตัวหนึ่ง อย่างงี้เนาะ
จ้ะกระซิบเบาๆ
อืม แม่ก็เลยบอกว่ามันเยอะแล้ว เนาะ
เยอะแล้วเลขมันก็หลายตัวแล้วเนาะ
แล้วเพื่อนก็เลยว่า เออ แล้ว
เสียงเสียงเหมือนพ่อพ่ออาจารย์น้อย
อ๋อ
เสียงเหมือนกัน
ค่ะ
เสียงเหมือนพ่ออาจารย์น้อย
จ้ะ
เหมือนสามีสิ เพิ่นเสียไปโดนแล้วบ่คะแม่
เสียตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
อื
อืมค่ะ
ม ครับ
ตอน ตอนที่เพิ่นเสียเพิ่นอายุจักปีคะแม่
อืม ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เกิดเกิดปีขาน
อื
ศูนย์ห้า
ม ครับ อืม เสียงเหมือนพ่ออาจารย์น้อย
อืม ไม่แน่อะเนาะ
ปกติ
เพิ่นอาจจะกลับมาบอกโชคบอกลาภเนาะค่ะเนาะ
อืม แล้วแล้ว
คุณแม่เคยฝันเห็นเพิ่นประจำบ่คะแม่
ไม่ค่อยถ้าฝันเห็นนะก็ตอนนั้นฝันเห็นเขาบอกว่า ตอนเราเสียนะอายุเราเท่าไหร่ตอนนั้นมาออกสี่สอง
อื
อืม
อายุเขา
ม
ค่ะ
สี่สิบสองตอนเขาเสีย
อืม ครับผม
โอ้
อืมจำได้
อืมแต่ว่าเพื่อนเนี่ยมาบอกเป็นตัวเด้
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ตัวนี้กระซิบเบาๆ
คุณ อืม คุณพ่อมาบอกเป็นตัวเลยนะครับ ก็คือ
แม่ก็ว่าโอ้เถียงเขา
อืม
มันเยอะแล้วนะพ่อเองเลขหลายตัว
เออ
เอฟ ซี จะงง
เออ
เอาอีกหางเดียวก็พอ
เออ ไม่แน่มันอาจจะออกตัวที่คุณพ่อบอกก็ได้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ห้าเก้าสาม ใช่ไหมแม่
ห้าเก้าสาม
อืม แต่ว่าเลขตัวนี้เคยออก สาม ตัวใช่ไหมแม่ ห้าเก้าสาม เนี่ยเนาะ เคยออกอยู่งวดนั้น
อืมใช่
เคยออก
ห้าหกสาม
นะคะ
ห้าเก้าสาม ก็เคยออก
ตอนที่แอดมินยังไม่ได้มาทำคลิปเนาะ
ครับ
ก่อนสองงวดหรือยังไง
อืม
งวดหรือสองงวด
ครับผม
ห้าเก้าสามออกสามตัวตรง
ห้าเก้าสอืม ห้าเก้าสาม ออก สาม ตัวตรง ๆ นะครับผม เลขคุณแม่เนาะ
จ้ะ
ก็คือมาบอกเมื่อคืนนี้เนาะแม่เนาะ
ก็สว่าง ลูกหุงข้าวเจ็ดโมงอ่ะดูดูสินอนฝัน
อืม เออ ลุกหุงข้าว เจ็ดโมง
ไม่ทันพระเดิน
ฮะ
ไม่ทันพระบิณฑบาต
อ๋อ มัวแต่ฝันเนาะแม่เนาะ
มัวแต่ฝัน
อืม ครับ แล้วก็กลับไปให้ด้วยนะครับ ห้าเก้าสาม ห้าหกสาม เนาะแม่เนาะ
ห้าหกสาม
ค่ะ
อ้อ ครับ แล้วส่วนตัวนี่ ส่วนตัวที่คุณแม่ ตัวเลขที่คุณแม่ปล่อยมาตั้งแต่ต่องวดถึงโค้งสุดท้ายคุณแม่ชอบตัวไหนครับ
ชอบชุดแรก
ชุดแรก ชุดแรกก็คือ ศูนย์สองศูนย์ เนาะแม่เนาะ
ศูนย์สองศูนย์ก็
อืม
หกเก้า ตัวเน้นนะแม่เน้นศูนย์สองศูนย์หกเก้าแล้วก็ห้าสามแล้วก็เลขธูปตัดซื้อ
อืม
ส่วนเลขพ่อก็บอกก็มันก็เหมือนกับห้าสามนั่นแหละถ้าตัดซื้อ
ค่ะ
อืม ครับ แต่ไหน ๆ อืม พ่อ คุณพ่อมาบอกแล้ว ถ้าเราไม่เอาก็จะเสียดายเนาะแม่เนาะ
จ้าเอาไว้ตัดซื้อเอา
อืม สมมุติว่าถ้ามันออกเดี๋ยวมันจะเสียดายนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
จ้า
เทื่อมาตัวนี้เนาะ
เออ เพราะว่าเลข ห้าเก้าสาม นี่มันเคยออกนะครับ ส่วนใหญ่คนในครอบครัวเนี่ย มีใครเคยฝันเห็นบ้างแม่ หรือว่ามีแค่แม่คนเดียวครับที่ฝันเห็น
แม่เคยฝันนานๆฝันทีแต่ลูกไม่รู้เขาฝันเห็นหรือไม่เคยถาม
อืม ครับ ๆ แล้วเวลาแม่ฝันเห็นส่วนใหญ่จะไม่เห็นเป็นรูปร่าง แต่ว่าจะจำเสียงได้
ก็เห็นเป็นตัวก็มีเห็นเป็นบางทีเขาไม่อยากให้เราเห็นเขาเขาก็กระซิบบอก
อืม อ๋อ ครับ ๆ
หลายครั้งแล้วนะถ้าท่าน ถ้าแกจะมาพูดเนี่ย
อืม
มันก็ออกแต่จะได้แค่สองตัว
อ๋อ ครับ ครับผม อืม แล้วก็ถ้า ออกตัวนี้เนาะ จะได้ไปถวายผ้าไตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้คุณพ่อเนาะแม่เนาะ
ไปทำบุญจ้ะ
อืม ทำบุญไปให้เพิ่นเนาะ แม่ถ้ามันออกตัวนี้ สาม ตัวตรง ๆ นะครับผม จะได้มีบุญวาสนาร่วมกันเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็ตาเนี่ย ตานี่ก็ให้มาเหมือนกันในงวดนี้ได้ เจ็ดแปดสาม ก็คือว่าไม่ได้ฝันเกี่ยวอะไรกับตาอีกใช่ไหมแม่
ค่ะ
หรือว่า
ไม่เกี่ยวเลยก็ฝันเห็นแต่ตำรวจจับสองคืนเท่านั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ ก็คือว่าหลังจากที่ขอตามาวันนั้น คุณแม่ฝันว่าเห็นตำรวจจับ สอง คืนซ้อนเลย
ตำรวจจับใส่กุญแจมือแม่เลยสิ
ค่ะ
นั่งเถียงกับตำรวจอยู่บ้านเนี่ยตรงนี้แหละ
อืม อืม
มา
เอฟซีคอม
ครับ
จับเราทำไม
เมนต์มาอยู่ค่ะแม่
เอฟซีคอมเมนต์มาว่า เยอะอยู่แม่เปิดดู
ค่ะเพิ่นว่า อั่น คันให้มันมาตัวนี้เด้อ ตาสิได้สร้างศาลช่วยเนาะ สิได้ร่วมบุญเพิ่นว่านะคะ
เออ อืม เอานะครับ ตัวไหน เจ็ดแปดสาม ศูนย์สองศูนย์ นี่แหละแม่เนาะ
ค่ะ
แม่ แม่ว่า ชอบไอชุดแรกนั่นแหละ
เออ ศูนย์สองศูนย์ เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม
ห้าเก้าสามมันก็ถ้าตัดซื้อก็ห้าสามเก้าก็ได้
ครับ แล้วเลข
ห้าสาม
เลข เลขออกวันศุกร์ใช่ไหมแม่ มันจะเบิ้ลไหมแม่ มีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลไหมครับงวดนี้
น่าจะเบิ่นอยู่นะเบิ่นขาหนึ่ง
อืม ครับ ครับผม
ตามที่ที่เคยออก
ครับ เนาะยังไงก็ ขอให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภกับคุณแม่ คิดว่าเลขอยู่แล้วตัวที่ไปขอนะครับแต่ว่าปรากฏว่าคุณพ่อเนี่ยมาเข้าฝันกระซิบบอกคุณแม่ว่า
ค่ะ
ตัวนี้แล้วท่านได้บอกไหมแม่ว่ามันจะออก
ก็บอกแล้ว ซื้อซื้อเอาจะบอกงี้จะออกไหมก็มาพูดไม่พูดว่างี้ไม่บอก
ไม่ไม่บอกเนาะว่าจะออกเนาะบอกแค่ว่าตัวนี้นะ
ขอให้ออกเด้อว่างี้
เออ
ถามเขาเขาก็เงียบ
ครับ ครับ
บอกแล้วว่างี้แค่นั้น
ครับผมเพื่อนบอกแค่ว่าห้าเก้าสามอีกตัวหนึ่งอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะเอาอีกหางหนึ่ง
ครับอีกหางหนึ่งอืมไม่เยอะหรอกอย่างนี้เนาะแม่เนาะ
ไม่เยอะหรอก
อืมพ่อคุณแม่เนี่ยบอกว่ามันเยอะ
มันเยอะ
นะครับ
ค่ะ
เลยสิเลขหลายตัวแล้วเนาะกลัว เอฟซี
เออ
จะงง
ครับครับผม
คันบ่เอาสามตัวก็มีเพิ่มมาแค่สองคู่เนาะห้าเก้ากับเก้าสาม
ห้าเก้า
จ้ะ
ค่ะ
เพราะว่าห้าสามมีอยู่แล้วนะครับ อ๋อโอเคยังไงก็ขอขอบคุณคุณแม่มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของแม่พันธุ์มีเพิ่มมาห้าเก้าสามนะคะ แล้วก็อย่าลืมความฝันรอบแรก สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ หก เก้า หก แปด แล้วก็มีเลขธูปเจ็ดแปดสาม เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมเนาะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ